สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาพาทำส้มตำทอดนะคะ ส้มตำมะละกอทอดเนาะ มาดูกันนะว่าพี่อ้อยจะใส่อะไรมั่งนะคะ เพราะพี่อ้อยจะทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะมีมะละกอนะคะ ขูดฝอยเนาะ แล้วก็มีแครอทนะคะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบที่พี่อ้อยเคยให้ดูตอนนั้นเนาะ แต่พี่อ้อยจะไม่ให้มาดูยี่ห้อตรงนี้นะคะ อันนี้แป้งแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็ของพี่อ้อยต้องการให้กรอบนานก็คือจะใส่น้ำปูนใสนะคะ ใส่น้ำปูนใสลงไป แล้วก็เครื่องของส้มตำนะคะ เป็นส้มตำไทยมังสวิรัตินะคะ ก็จะมีกระเทียมพริกนะคะ มีมะนาว มีถั่วนะคะ แล้วก็มีมะเขือนะคะ จะมีน้ำตาลปี๊บอยู่ข้างนอกเนาะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ เป็นซีอิ๊วขาว มาทำพี่อ้อยจะมาทอดผักก่อนเนาะ เตาไม่แน่ใจเนาะว่าว่าจะโอเคไหม เพราะว่าเตาอันนี้จะปรับยากมาก มันเป็นหัวเตาอินฟราเรดเนาะ จะปรับยากมากหน่อย เพราะว่ารู้อยู่ว่าเวลาใช้เนาะ พอร้อนแล้วเขาจะร้อนเยอะ ร้อนแรงมาก เตาอินฟราเรดไม่เหมือนเตาแก๊สธรรมดา ด้วยผสมแป้งก่อนเนาะ ที่จะเคล้ามะละกอแล้วก็เอาไปทอดนะคะตอนนี้อะไรมีอยู่ในบ้านนะคะ เอามาทำคลิปได้เนาะ อย่างน้องๆหลายๆคนนะคะ ถ้ามีของอยู่ในบ้านนะคะ คิดไม่ออกก็ดูอะไรนะคะ ที่เราทำทานได้ หรือทำเป็นคลิปได้เนาะ แล้วก็ทำขึ้นมา ไม่ต้องรอว่าอันนั้นไม่พร้อมทำไม่ได้ นี้ไม่พร้อมทำไม่ได้นะคะ มันดัดแปลงได้ทุกอย่างเนาะของทุกอย่างอยู่ที่เรานะคะ อยู่ที่เราจะดัดแปลงเนาะแต่คนยากนิดนึงเนาะ พี่อ้อยไม่ได้ใช้มือนะคะ ใช้ช้อนเนาะ ก็จะคนยากนิดนึง จะไม่ใช้แป้งข้นมากแล้วก็ไม่แป้งเยอะนะคะ เพราะว่าพอเวลาทอดแล้วเนาะเขาจะจับตัวเป็นก้อนมันไม่น่าทานนะคะ เอาแค่แบบให้มีแป้งเคลือบๆ พอเวลากรอบเขาจะกรอบนานแล้วก็จะอร่อยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ซอสไม่ต้องใส่อะไรเลยเนาะ เอาตามที่พี่อ้อยบอกก็คือใส่น้ำปูนใสนะคะ ใส่น้ำปูนใสผสมกับน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นจัดเนาะ เพื่อให้เขา เซตตัวแล้วก็ตัวผักที่เราทอดลงไปเขาจะกรอบนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทานพร้อมๆกันหลายๆคนนะคะ จะทำเฉพาะ เอ่อ เวลาใครอยากทานก็ค่อยทอดได้นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบๆทอดขึ้นมาทั้งหมดเนาะ เอาแค่พอที่หนึ่งที่หนึ่ง ทำกับข้าวต้องไม่ขี้เกียจนะคะ ถ้าขี้เกียจก็จะ มารังสรรค์อาหารต่างๆไม่ได้เนาะ พี่อ้อยจะบอกน้องๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าทำช่องต้องขยันเนาะ ห้าม ไม่ท้อแล้วก็ไม่ขี้เกียจนะคะ พี่อ้อยจะทอดตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อย ไป ปรุงรส ของน้ำส้มตำนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอทอด ทอดมะละกอก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินกล้องต่อนะคะ อันนี้ทอด กระทะสุดท้ายแล้วนะคะ ใครอยากลดน้ำหนักนะคะ อยากลดน้ำหนักอยู่ห้องซาวน่าพี่อ้อยแนะนำให้อยู่ครัวนานๆนะคะ อยู่ในครัวนานๆนี่จะได้ผลเนาะ เพราะว่าจะร้อนมากๆ เราอยู่หน้าเตาตลอดเนาะ จะมีเสียงปั๊มดังนิดนึงนะคะ อันนี้ทำเฉพาะน้ำนะคะ น้ำส้มตำเนาะ พี่อ้อยก็จะใช้โคกหินนะคะ แป๊บหนึ่งนะ พี่อ้อยขยับห้องนี้ ย้ายของดีกว่า นะคะ พี่อ้อยจะใช้เป็นโคกหินเนาะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมไทยนะคะ ใส่พริกค่ะ พริกแดงจินดานะคะ ใส่ถั่วลงไปนะคะ ถั่วพี่อ้อยจะไม่เอา ไม่เลาะเปลือกออกเนาะ ใส่ลงไปเพื่อกันพริกกระเด็นนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ตามชอบนะคะ ใส่ลงไปตามชอบเลยเนาะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงนะคะ อันนี้พี่อ้อยทำเป็นมังสวิรัตินะคะ จะ อ่า ไม่ใส่กุ้งแห้งนะคะ จะไม่ใส่กุ้งแห้ง ถ้าไป ถ้าไม่ได้ทานมังก็ใส่กุ้งแห้งได้เนาะ ใส่มะเขือนะคะ พี่อ้อยใช้มะนาวหนึ่งลูกนะคะ เพราะว่า ทำน้ำแค่ถ้วยเดียวเนาะ ใครชอบ รสชาติแบบไหนก็ตามชอบเลยนะคะ ขอโทษค่ะ จับไม่ถนัด <laughs> หลุดมือ แมวเจ้าค่ะ แมววิ่งผ่านหลังคาบ้าน พี่อ้อยใช้เป็นถ้วยเล็กนะคะ ใช้เป็นถ้วยเล็กใส่เนาะ เพราะว่า ตัว อ่า ตัวมะละกอทอดเนี่ย เราสามารถเอาไป ทานกับน้ำจิ้ม อ่า เหมือนกับ น้ำจิ้มอะไรนะ น้ำจิ้มลูกชิ้น น้ำจิ้มของทอดต่างๆ ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าจะทาน ทานกับอะไรเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตามออกมาประมาณนี้นะคะ น้องๆหลายๆคนอาจจะ อ้าว ทำไมพี่อ้อยทำน้ำจิ้มน้อย เพราะว่าน้ำจิ้มพี่อ้อยไม่ได้ทำเยอะเนาะ อ่า เราจะไปทาน ไปทานกับ ตัว น้ำจิ้มอีกตัวหนึ่ง ด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส้มตำมะละกอทอดนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มตำเลยนะคะ แล้วก็ อ่า เราปรุงเป็นมังสวิรัตินะคะ จะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็จะไม่ใส่พวกกุ้งแห้งเนาะ ไม่ใส่เนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วก็ไม่มีน้ำปลานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปพี่อ้อยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยได้เนาะ ก็พี่อ้อยก็จะตอบทุกคลิปนะคะ ตอบทุกคลิปนะคะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ